การย่างขึ้นเขาจ้ะ ขึ้นสั้นไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องย่างหาตามกอไปเรื่อยๆเนาะจ้ะนี่ นี่ก้อนหน่อไม้ก็จะอยู่จั่งซี้ละจ้ะ ย่างขึ้นหาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ข้างๆก้อนกันก็สิได้นี่จ้ะ ก้อนนี้ก็ได้หน่อใหญ่เติบอยู่ ว้าว งามเลยจ้ะนี่ อันก้อนละหน่อสองหน่อก็สิพอได้อยู่เนาะจ้ะ ก้อนนั้นเห็นสองสามแหนงนี่ สามสองสามหน่อนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่หน่อหนึ่งจ้ะ อืม ได้สามหน่อจากก้อนนี่จ้า ได้หน่อแนวน้อยๆนี่ นี่ก็หน่อน้อยๆจ้าเอาไปต้มแจ่วเนาะ นี่ก็ได้สามหน่อน้อยจ้าพี่น้อง มันก็ได้หน่อหนึ่งจ้ามีห้อยเพิ่นหักไปแล้วจ้าพี่น้องนี่ มีห้อยเพิ่นหักไปแล้วจ้านี่ก็หน่อใหญ่อยู่จ้า นี่ นี่ หน่อเดียวก็ใหญ่อยู่จ้า มาเพาะหน่อนี่ก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่งามปานใดเนาะจ้านี่ สองหน่อจ้า หน่อหนึ่งจ้า นี่ นี่เห็นหน่อหนึ่งอยู่นั่นจ้ะพี่น้อง นี่ จ้าอ่อนๆเลยจ้ะไปต้มแจ่วนะจ้ะพี่น้องต้มกระแซบแกงกระแซบจ้ามาก้อนนี่จ้ะพี่น้องนี่ นี่ ยาวแล้วจ้ะนี่ นี่ยาวแล้วก็จะไป ทุบแกงนะจ้ะนี่ ก้อนนี่ได้สองแหนง ให้เบิ่งก้อนอื่นเลยจ้า เนาะก้อนหน่อยๆก็หนองามงามจ้ะแดงจึงครึ่ง นี่จ้ะพี่น้องทางนี้ก็ หนองามอยู่จ้ะอันนี้ห้อยเพิ่นหักใหม่ๆเลยจ้ะนี่ นี่ก็หนอหนึ่งน้อยๆนี่จ้ะไปเบิ่งฟังทั้งฝุ่นนะจ้ะนี่ มาฟังทางนี้ก็ หนอใหญ่เลยจ้ะนี่โอ้ อ่อนๆอ่อนๆงามๆนี่หนอน้อยๆจ้ะ นี่ขาวคักจ้ะพี่น้อง ของสาวสาวสีใส่กระสอบเลย กระสอบกระสอบผ้ายของไผของมันด้วยจ้า นี่ของสาวสี นี่จ้ะ บ่ทันได้หลายปานใดจ้าน้องหน่อไม้ไล่พุ่น หน่อบักใหญ่เลยจ้ะ นี่ นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ขาวคักจ้ะ อันนี้ก็ดิน หน่อน้อยนะจ๊ะนี่ พี่ฝั่งนี้ ดินมันโอบ โอ้ ตาย นี่จ้ะ ก็นี่สามหน่อ นี่ละจ้าหน่อไม้ที่หามาจ้ะนี่
คุณนายซ่อมรถ ยอมจ่ายเงินเหรอคุณนาย
นี่ทางนั้นก็เฮ็ดหน่อไม้ดองจ้า นี่จ้ะได้หลายอยู่จ้ามื้อนี้
ทำไมคุณนายเรียกคุณนาย
ขอบคุณเด้อจ้าที่รับชมจ้า